ค่ะวันนี้มาถ่ายเป็นโปรโมทคอนเสิร์ตนะคะสามสามตัวบน
สนุกดีค่ะ เพราะว่าคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าเราสามคนก็ล้างลาคอนเสิร์ตกันมานานมากแล้วอ่ะพอมารวมกันแบบนี้ โอ้มันแบบมันสึก exciting อะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
สนุกมากต้องบอกเลยเวลาเราทำงานด้วยกันนะคะ ทั้งสามตัวเนี่ยเรียกสามตัวได้ไหมสามตัวแม่สามตัวมัมสามตัวให้นมบุตรเนี่ยเจอกันเมื่อไหร่บรรลัยที่นั่นค่ะ
เออสนุกค่ะแต่ก็ก็เหนื่อยยอมรับว่าเหนื่อยเพราะว่ามันนานมากแล้วไม่ได้อยู่บนส้นสูงหลายๆชั่วโมงแบบนี้ค่ะ
สามสาวเข่ายังดีอยู่นะคะ เป็นบางคนสองคนนั้นเริ่มดังก๊อบแกรบแล้วนะคะ ถ่ายวันนี้เสียงโยกปั๊บดังแอป
ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนหน้าเราก็จะคุยกันดี ลับหลังก็อีกแบบหนึ่ง พี่มีความรู้สึกว่าวันนี้เสื้อผ้าเนี่ยมันเข้ากับลุคของแต่ละคนดีนะคะ อย่างไฮเนี่ยไฮจะแปลกแหวกแนวเพื่อมาเลยเรียกว่าเป็นสไตล์แบบตัวแม่แบบมาดอนน่าอะไรเงี้ยมันคือตัวไฮเลยอ่ะมันใช่เลย
สวยสมวัยสวยสมวัยกันทั้งหมดเลยแต่ว่ามีคนสวยกว่าแล้วกันเออใครดู
สามตัวบน ร้องสุดเสียง
เถียงสุดซอย
สามสิบ สิงหาคมนี้ที่ UOB Live เอ็มสเฟียร์
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยที่จะขึ้นคอนเสิร์ตนะคือยังไม่ได้ไปไหนนะ
พี่สุกับไฮก็บอกว่าตั๊กเราจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราสามคนนะเราต้องคว้าไว้นะแล้วเราต้องทำมันนะเพราะมันเป็นจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของเรานะเพราะหมดจากครั้งนี้แล้วมันก็จะไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าแต่มีก็คงไม่เอาพี่บอกได้เลยเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราสามคนเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วพี่ก็เลยตั้งใจว่าไหนๆมันก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ก็เลยอยากจะทำให้มันดีที่สุดให้สมกับแฟนคลับของเราที่จะมาดูเราในวันนั้นน่ะ
เพราะเรายังมีพลังอยู่ ร้องสุดเสียงนะเต็มที่ค่ะรับรองได้เลยพวกเราสามคนนี่ขึ้นคอนเสิร์ตเดียวกันนี่ตายกันไปข้างหนึ่งตายช่างมันต้องการชื่อเสียง
พี่จะไม่ให้แบบทุกท่านแบบว่าว้า เสียดายตังค่าบัตรว่ะจะไม่มีคำนี้แน่นอนค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ อย่างที่บอกนะคะ คอนเสิร์ตนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้อีกแล้ว หรือว่าเราอาจจะเข่าเสื่อมกันแล้วก็ได้นะคะ อีกสักปี สอง ปีอาจจะโยกย้ายใส่สะโพก อาจจะเชฟบ้ากันไม่ไหว หรืออาจจะฉันไม่ใช่นางเอกไม่ไหว มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้ห้ามพลาดนะคะทุกคนค่ะ
ขอเชิญมาดูคอนเสิร์ตของพวกเรานะคะสามตัวบนร้องสุดเสียงเถียงสุดซอยนะคะสนุกแน่นอนนะคะ
รีบจองบัตรกันได้เลยวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ ที่ Thaiticketmajor จ้า